ช่องแหม่มกะปิ Channel Life in Germany สวัสดีค่ะ เจอกันกับแหม่มอีกแล้วนะคะทุกคน คลิปนี้แหม่มก็มีเรื่องมาเล่าอีกแล้วนะคะ มีน้องคนนึงบอกว่าพี่เล่าเรื่องผลไม้ต่อสิหนูชอบ ก็บอกน้องก็ไปว่ายังมีอีกหลายเรื่องเลยที่อยากจะเล่านะคะ วันนี้แหม่มมาเล่าเรื่องของส้มโอแล้วกันนะคะ ตั้งชื่อแต่ละชื่อนี่ก็ขำตัวเองเหมือนกันนะคะ ทับทิมเอ่ยมะนาวเอ่ยวันนี้ก็นึกขึ้นมาได้ว่าสำหรับคนนี้ให้ชื่อว่าส้มโอก็แล้วกันนะคะ คือไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่าตั้งชื่อส้มโอ แต่แบบว่ามีไอเดียปิ้งขึ้นมาว่าเขาควรจะมีชื่อว่าส้มโอนะคะไม่ได้เอ่ยชื่อจริงของเขาแต่รับรองว่าเรื่องนี้จริง 100% เลยนะคะทำไมถึงอยากจะมาแชร์เรื่องนี้ มีคนนึงเคยเขียนคอมเมนต์มาบอกแหม่มว่าแหม่มเล่าเรื่องดีนะ แต่อย่าเล่าเรื่องคนอื่นเลย ให้เล่าเรื่องของแหม่มดีกว่า แหม่มต้องขอโทษพี่ด้วยนะคะ ที่เอาเรื่องคนอื่นมาเล่าแต่ แหม่มอยากให้พี่มองว่าแหม่มแชร์ประสบการณ์นะคะ แล้วก็ให้คนที่คิดจะเดินสายฝอหรืออยากจะมาแต่งงานกับฝรั่ง ฟังไว้แล้วก็คิดไตร่ตรองให้ดีๆว่าใช่ในสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆหรือเปล่านะคะก็มีบางคนบอกว่าหาแฟนให้หน่อยสิแหม่มแก่ก็ได้พิการก็ได้ เดินไม่ได้มองไม่เห็นนั่งรถเข็นก็ไม่เป็นไรหาให้หน่อย ดูแลได้ดูแลเองขอให้ได้แต่งงานมาอยู่ที่นี่เพราะการเป็นอยู่ที่นี่ดีกว่าค่าเงินของที่นี่ดีกว่าหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่หลากหลายอย่างเลยนะคะที่เขาอ้างมาว่าอยู่ได้ทำได้รับได้เพื่อที่จะให้ได้มาอยู่ที่นี่นะทีนี้แหม่มอยากจะยกเรื่องนี้มาให้ฟังนะคะน้องๆที่คิดจะหาแฟนฝรั่งแล้วบอกว่ายังไงก็ได้ขอให้เขาแต่งงานกับเราก็พอเน้นนะคะว่ายังไงก็ได้ขอให้เขาแต่งงานกับเราก็พอเพื่อที่จะได้วีซ่ามาอยู่ที่นี่แล้วก็ได้ทำงานหาเงินส่งทางบ้านนะคะแหม่มอยากจะให้ฟังเรื่องราวของส้มโอนะคะแล้วก็คิดทบทวนให้ดีก่อนที่จะบอกว่ายังไงก็รับได้ไปฟังกันเลยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ช่องแหม่มกะปิด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เรื่องของส้มโอนะคะ เกิดขึ้นก่อนทับทิมหลายปีเลยนะคะ ก็ประมาณ10กว่าปีแล้วนะคะ ส้มโอได้เดินทางมาเยอรมันด้วยการเชิญของเพื่อนนะคะ เพื่อนที่อยู่ที่นี่ก็ได้เชิญส้มโอมาเพื่อมาหาแฟนเลยนะคะส้มโอได้ออกค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางและขอวีซ่าต่างๆเองนะคะ แต่เพื่อนของส้มโอให้ที่พักที่กินที่เยอรมันนะคะ เขาเชิญมาออกใบเชิญให้ แล้วก็ให้ที่อยู่ที่พัก แล้วก็ลงหนังสือพิมพ์หาแฟนให้ด้วยนะคะ เคสนี้ถ้าใครได้ฟังเรื่องของป้าพัดนะคะป้าพัดก็มาแบบนี้ แต่ป้าพัดแตกต่างจากส้มโอก็คือป้าพัดจ่ายเงินหลักแสนนะคะ ให้เขาการันตีมาเป็นค่าตั๋วค่าอะไร และค่าที่อยู่ที่กินเขาคิดรวมไป ในนี้หมดเลยนะคะ เรื่องของป้าพัดนี่ 18 ปีมาแล้วนะคะ ทุกคนตอนนั้นที่ป้าพัดมาแล้วก็ลงหนังสือพิมพ์หาแฟน แล้วก็อยู่กับลุงคนนี้จนปัจจุบันนี้นะคะป้าพัดก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์นะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิปก็ลองย้อนกลับไปดูนะคะแหม่มจำไม่ได้ว่า EP ไหนแต่ย้อนไปดูแล้วกันนะ โอเคมาเรื่องของส้มโอค่ะ เพื่อนของส้มโอก็ได้อยู่ที่นี่หลายปีแล้วนะคะ แล้วก็ได้เชิญให้ส้มโอเนี่ยมาเที่ยวที่นี่ นั้นส้มโอก็ไปเดินเรื่องนะคะ เดินเรื่องขอวีซ่าต่างๆ ก็ผ่านเป็นอันว่าได้มาเยอรมันนะคะ มาถึงเพื่อนของส้มโอก็จัดการลงหนังสือพิมพ์หาแฟนเลยนะคะ ส้มโอไม่โชคดีเหมือนทับทิมนะคะ ลงหนังสือพิมพ์ไปเสร็จทับทิมมีคนติดต่อมาเยอะมากเลยนะคะ แต่ส้มโอนี่เราไม่ได้เป็นคนลงให้เขานะคะ เพื่อนของเขาซึ่งเราก็รู้จักกันนะคะ ลงหนังสือพิมพ์ให้ ก็ไม่ค่อยมีคนติดต่อมา ก็มีมาบ้างแค่ประปรายนะคะ ส้มโอก็เดทกับเขาไปหาเขาแล้วก็ไปทำความรู้จักกัน แต่ทุกคนก็ปฏิเสธส้มโอนะคะ ทีนี้เมื่อลงหนังสือพิมพ์แล้วรู้จักกับผู้ชายบางคนแล้วนัดเจอกันแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะไปพบไปเจอไปคุยแล้ว แล้วก็ต้องกลับมาบ้านทุกครั้งแล้วก็ไม่ได้สักวันผ่านไป1อาทิตย์ผ่านไปส้มโอก็ยังไม่ได้แฟนนะคะ ผู้ชายต่างๆที่เขียนจดหมายมาหา แต่แปลกใจมากไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ไม่รู้เขาไปทำตัวแบบไหนไปพูดอะไรหรือเป็นคนที่ไม่มีเสน่ห์หรือไม่มีอะไรดึงดูดใจให้ผู้ชายอยากอยู่ด้วยอยากเรียนรู้ทำความรู้จักกับส้มโอนะคะ จากนั้นวันเวลาผ่านไปจนวีซ่าใกล้จะหมดนะคะ เหลือเดือนสุดท้าย ส้มโอก็กระวนกระวายแล้วก็กังวลมากๆเลยนะคะ เพราะว่าที่มานี่ก็ใช้เงินเยอะมากเป็นเงินก้อนใหญ่ของเธอเลย มาแล้วก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ก็ยังหาผู้ชายที่จะอยู่ด้วยหรือขอแต่งงานด้วยไม่ได้เลย จากนั้นส้มโอก็ได้มาปรึกษากับสามีของแหม่มนะคะ บอกว่าลุงช่วยหน่อยสิลุง ลุงช่วยหาแฟนให้หน่อยยังไงก็ได้ตาบอดพิการนั่งรถเข็น ป่วยติดเตียงยังไงก็ได้อะส้มโอดูเขาได้ขอให้เขาแต่งงานกับส้มโอ และได้อยู่ที่นี่ได้ออกไปทำงานแล้วก็มีเงินส่งทางบ้านนะคะ ลุงก็บอกว่าจะไปหามาจากที่ไหนล่ะส้มโอก็จะไปติดต่อใครล่ะ ลุงก็ไม่รู้จักลุงก็ไม่มีเพื่อนเยอะขนาดนั้นที่จะเอามา เสนอให้ส้มโอทำความรู้จักนะคะ ตอนนั้นลุงยังไม่อยากจะช่วยส้มโอ 100% เพราะว่าลุงไม่รู้จักส้มโอ แล้วก็ไม่อยากไปช่วยเหลืออะไรมากในตอนนั้นนะคะ ช่วงนั้นที่ส้มโอมานะคะ เป็นช่วงฤดูร้อน ซึ่งการพบเจอของพวกเราที่อยู่ที่นี่ในช่วงฤดูร้อนก็จะเจอกันบ่อยมากนะคะ ซึ่งก็ไม่ยากที่จะสนิทสนมกันเร็วมาก ส้มโอก็ได้คุยกับสามีของแหม่มว่าลุงช่วยหน่อยสิวีซ่าใกล้จะหมดแล้วเหลืออีกเดือนเดียวเองอยากได้แฟนอยากแต่งงานอยู่ที่นี่ทำงานลุงก็บอกว่าขอโทษจริงๆไม่รู้จะช่วยยังไงและวีซ่าก็สั้นเกินไปนะคะ1เดือนนี่กระชั้นชิดมากถ้าเกิดว่าจะรู้จักผู้ชายสักคนหนึ่งกว่าจะไปเดทกว่าจะไปเจอกว่าจะทำความรู้จักกันเวลาก็หมดแล้วซึ่งมันไม่พอที่จะเรียนรู้ถึงขั้นการแต่งงานกัน จากนั้นส้มโอก็กระวนกระวายเพื่อนของส้มโอก็กระวนกระวายมากๆเลยนะคะเพราะว่าอยากจะให้เพื่อนได้ เพื่อนคนนี้ได้เชิญคนไทยมาที่นี่ก็หลายคนแล้วนะคะส่วนมากก็ประสบความสำเร็จและก็มี 3-4 คนที่ไม่ประสบความสำเร็จแล้วต้องกลับเมืองไทยไปโดยที่ ไม่ได้แต่งงานแล้วก็ไม่มีแฟนนะคะแถมมีหนี้ด้วยนะคะทุกคนข้อนี้ควรฟังไว้เลยนะคะทุกคนบางคนก็มั่นใจซะเหลือเกินนะคะกู้เงินยืมเงินมานะคะคิดว่ามาถึงแล้วประสบความสำเร็จจะได้เหมือนที่หลายๆคนได้แหม่มคิดว่าเรื่องนี้บางทีก็อยู่ที่ดวงของเราเหมือนกันนะคะมาถึงแล้วเราหาได้ก็ได้หาไม่ได้ก็ไม่ได้นะคะบางทีก็อยู่ที่ดวงหรืออยู่ที่ตัวของเราเองนะคะเราอาจจะสวยมาก perfect ทุกอย่างแต่เราไม่มีเสน่ห์แบบนี้เราก็ไม่ได้เหมือนกันบางทีเราก็ขี้เหร่มากดูไม่สวยเลยใครๆก็บอกว่าเราดูไม่สวยหน้าตาดูไม่ผ่านเลยอะไรอย่างนี้แต่เขามีเสน่ห์เมื่อผู้ชายเห็นแล้วชอบฝรั่งเห็นแล้วชอบ ก็ได้แต่งงานกันได้ทำความรู้จักกันแต่งงานกันแบบนี้ก็มีนะคะ กลับมาที่ส้มโอนะคะเขาก็คิดแบบนั้นเหมือนกันเพราะว่าหลายๆคนที่เพื่อนเขาคนนี้พามาเนี่ยก็ได้แต่งงาน แม้กระทั่ง ผู้ชายที่เขาเชิญมา ก็ยังได้แต่งงานอยู่เยอรมันจนปัจจุบันนี้นะคะ ส้มโอก็ตั้งความหวังแบบนั้นเหมือนกัน แต่แล้วส้มโอก็ไม่ได้นัดแล้วนัดอีกก็ไม่ได้จนมาวันหนึ่งวีซ่าเหลืออีกไม่นานแล้วนะคะ ก็ไปขอร้องเพื่อนนะคะเพื่อนผู้ชายฝรั่ง ที่เรารู้จักกันทั้งกลุ่มแล้วผู้ชายคนนี้เขาอยู่คนเดียวนะคะฐานะไม่ค่อยดีมากสุขภาพก็ไม่ค่อยดีมาก หน้าที่การงานก็ไม่ได้ดีมากคือเป็นคน จะพูดว่ายังไงดีนะเดี๋ยวจะใช้คำพูดไม่ถูกก็จะดราม่าอีกนะคะก็คือเป็นคนที่หน้าตาดีแต่หน้าที่การงานไม่ได้สูงมากเงินเดือนอะไรก็ไม่ได้เยอะมากและสุขภาพก็ไม่ค่อยดีนะคะ3วันดี4วันไข้แต่ก็ยังมีงานทำเมื่อไม่มีใครแล้วนะคะเพื่อนๆก็บอกว่าแต่งกับลุงคนนี้สิลุงคนนี้เขาอยู่คนเดียวเนี่ยเขาไม่ค่อยสบายนะอีกหน่อยเขาก็ไปทำงานไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่าเขาไม่สบายบ่อยมากๆถ้าเธอแต่งกับคนนี้นะส้มโอเธอก็จะได้ดูแลเขาด้วยและเขา ก็จะให้วีซ่าแต่งงานเพื่อที่เธอจะอยู่ที่นี่ได้ส้มโอบอกว่ายังไงก็ได้ใครก็ได้ในวินาทีนี้ส้มโอแต่งหมดเลยนะคะ แล้วส้มโอบอกว่าถ้าลุงคนนี้แต่งกับส้มโอส้มโอจะดูแลอย่างดีส้มโอจะไม่ให้เขาไปทำงานจะให้เขาอยู่ที่บ้านแล้วตัวเองจะไปทำงานเองแล้วก็ช่วยค่าใช้จ่ายครึ่งหนึ่งให้ลุงคนนี้ถ้าเขาแต่งงานด้วยนะคะ และลุงคนนี้ก็ไม่อยากแต่งงานกับใครอีก เพราะคิดว่าตัวเองคงอยู่อีกไม่นาน ตัวเองสุขภาพไม่ค่อยดีนะคะ แล้วก็งานที่ทำอยู่ก็อาจจะได้ออกเร็วๆนี้ และห้องที่อยู่ก็เป็นห้องที่เล็กมากๆนะคะ อยู่ชั้นสูงๆ แล้วก็ไม่มีลิฟต์นะคะ แต่ก็อยู่ได้ด้วยเงินน้อยนิดที่เขามีนะคะ ส้มโอก็ยืนยันว่ายังไงก็ได้รับได้หมด แล้วก็จะช่วยเหลือดูแลจนแก่เฒ่า ดูแลจนเขาไม่อยู่กับเราแล้ว ขออย่างเดียวให้เขาแต่งงาน แล้วก็ให้ส้มโอไปทำงาน แล้วก็จะช่วยเหลือ ช่วยทั้งค่าเช่าห้อง แล้วก็ช่วยดูแล เมื่อส้มโอสัญญาอย่างนี้นะคะ เพื่อนๆก็ไปคุยกับลุงคนนี้นะคะ คือลุงคนนี้ก็ชอบอยู่ในกลุ่มคนไทย ลุงคนนี้ก็ชอบมาทานอาหารไทยพูดคุยทักทายนะคะ จากนั้นก็ไปคุยกับลุงคนนี้ ลุงคนนี้ก็บอกโอ๊ยไม่เอาแล้ว ไม่อยากมีเมียอยู่ตัวคนเดียวอย่างนี้ไม่ต้องมารับผิดชอบใครและอีกหน่อย ฉันก็จะไม่อยู่บนโลกใบนี้แล้ว เพราะว่าฉันเป็นคนที่สุขภาพไม่ดี 3 วันดี 4 วันไข้ แล้วงานที่ทำก็ดูเหมือนจะไม่ยืดยาวนะคะ จะต้องออกจากงานเร็วๆนี้ แล้วตัวคนเดียวสำหรับเงินเกษียณที่เขาจะได้ หรือว่าเงินตกงานที่เขาจะได้ เขาก็จะดูแลตัวเองได้ คนเดียวไม่สามารถรับผิดชอบคนอื่นได้ แต่ยังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆคนไทยที่รู้จักลุงคนนี้ก็บอกว่าช่วยส้มโอหน่อยนะส้มโอวีซ่าจะหมดแล้วยังไงก็ต้องกลับเมืองไทยอยู่ดี แต่ถ้ากลับไปแล้วก็กลับมาอีกไม่ได้เลย เพราะว่าไม่มีเงินแล้วเป็นหนี้มาเยอะแยะมากมายเลย ทั้งค่าตั๋วค่าวีซ่าและอะไรต่างๆ ลุงช่วยส้มโอหน่อยนะ ถือว่าเอาบุญนะ ลุงคนนี้ด้วยพื้นฐานที่ชอบคนไทยอยู่แล้ว ชอบคลุกคลีอยู่กับกลุ่มคนไทยอยู่แล้ว ก็เลยบอกว่าโอเคได้ช่วยส้มโอเนาะ และส้มโอก็ยังสัญญานะคะ สัญญาเสียงดังด้วยนะคะ ว่าจะดูแลลุงคนนี้จะไปทำงานและช่วยแบ่งเบาค่าห้องเช่า จะช่วยซื้ออาหารจะดูแลอาหารการกินและอะไรทุกอย่างนะคะ คือพูดดีหมดเลยเพื่อที่จะให้เขาแต่งงานและตัวเองได้อยู่ที่นี่ สรุปแล้วนะคะ ลุงก็ยอมแต่งงานกับส้มโอนะคะ สรุปแล้วส้มโอก็ได้แต่งงาน ส้มโอได้เตรียมพร้อมมาทุกอย่างแล้วนะคะ แล้วในสมัยนั้นนะคะ ถ้าเรามีเอกสารอะไรพร้อมนะคะ เราก็แต่งงานได้ บางคนก็ออกไปแต่งที่ต่างประเทศนะคะ ที่เดนมาร์กประเทศเพื่อนบ้านอาจจะเคยได้ยินกันนะคะ บางคนก็เตรียมเอกสารมาแล้ว ถ้าแต่งที่นี่ไม่ได้ก็จะไปแต่งกันที่เดนมาร์ก แต่สมัยนี้ก็อาจจะยากหรือว่าไม่ได้แล้วแหม่มก็ไม่แน่ใจนะคะ สรุปแล้วส้มโอก็ได้แต่งงานกับลุงคนนี้นะคะ แล้วก็ได้อยู่ด้วยกันตอนแรกๆนะคะ ส้มโอดูแลลุงคนนี้ดีมากเลยนะคะ และก็พอแต่งงานเสร็จลุงเขาก็พาไปทำใบอนุญาตให้ทำงานที่นี่ทำประกันอะไรต่างๆ ส้มโอเมื่อแต่งงานแล้วนะคะ ประกันสังคมก็ขึ้นอยู่กับสามี ไม่ต้องจ่ายเองเพราะตัวเองยังไม่ได้ทำงาน ทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับสามีนะคะแล้วทีนี้เมื่อส้มโอได้ไปขอใบทำงานใบอนุญาตให้ทำงานที่นี่ได้ส้มโอก็ได้งานทำนะคะทำไมส้มโอได้งานทำเร็วจังเลยทั้งๆที่ยังไม่ได้ภาษาก็ส้มโอทำงานกับคนไทยนะคะก็ตามร้านอาหารไทยอย่างนี้นะคะก็ไม่ต้องใช้ภาษาอะไรมากมายนะคะแค่ทำอาหารเป็นหั่นผักเป็นอะไรเป็นอย่างนี้นะคะส้มโอก็เริ่มทำงานแล้วก็ขยันมากๆแล้วก็ดูแลลุงดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ช่วยตามที่เธอเคยบอกไว้นะคะว่าช่วยค่าห้องช่วยค่าอาหารช่วยดูแลอย่างดี แต่ส้มโอทำได้ไม่นานค่ะ ส้มโอ เปลี่ยนไป แล้วก็มาบ่นกับเพื่อนๆ เบื่อ เดี๋ยวป่วยเดี๋ยวป่วย สามีน่าเบื่อ อยู่แต่บ้านไม่ไปไหนไปทำงาน2วัน3วัน4วัน5วันป่วย แล้วฉันก็ไปทำงานคนเดียวทุกวันกลับมาก็เหนื่อยต้องมาดูแลเขาอีกค่าห้องฉันก็ช่วยครึ่งหนึ่งเนี่ยอาหารการกินฉันก็ช่วยซื้อเนี่ยเหนื่อย ส้มโอบ่นอย่างนี้ แล้วก็ไม่ค่อยอยากจะกลับบ้าน แล้วส้มโอก็ไปเที่ยวกับเพื่อน กลับบ้านดึกๆหรือไม่ก็เช้า ต่อมาส้มโอได้รู้จักผู้ชายคนใหม่ แล้วส้มโอก็เปลี่ยนใจไปชอบผู้ชายคนนั้น ทิ้งให้ลุงคนนี้อยู่บ้านคนเดียว เมื่อเพื่อนๆทักท้วงว่า ส้มโอเคยสัญญาว่าจะดูแลลุงคนนี้ตอนที่แต่งงานส้มโอก็รู้และก็สัญญาว่าจะดูแลถ้าเขาแต่งงานกับส้มโอแล้วทำไมส้มโอตอนนี้ถึงเปลี่ยนใจ ส้มโอก็ไม่สนใจการทักทายของเพื่อนๆว่าจะยังไง ส้มโอเดินหน้าต่อคบผู้ชายคนใหม่ แล้วก็ไม่สนใจลุงคนนี้อีกเลย จนลุงป่วยขึ้นเรื่อยๆไม่สบายเรื่อยๆแล้วก็ตกงาน จากนั้นลุงก็ยังอยู่ที่เดิมแล้วก็กินเงินตกงาน แต่ส้มโอแยกตัวออกมา แล้วมาอยู่กับผู้ชายคนใหม่ของส้มโอซึ่งไม่ได้สนใจลุงคนนั้นอีกต่อไปเลย เรื่องราวหลังจากนี้เป็นยังไงแหม่มก็ไม่สามารถรับรู้ได้อีกเพราะว่าแหม่มตัดขาดจากส้มโอแล้วก็ไม่คบหาไม่ติดต่อส้มโอต่ออีกเลยเพราะว่าผิดหวังที่ส้มโอทำแบบนี้กับลุงคนนั้น ในวันแต่งงานของส้มโอแหม่มกับลุงเป็นคนที่ช่วยหลายๆอย่างเลย ช่วยติดต่อร้านอาหารช่วยติดต่อการถ่ายรูปช่วยติดต่อการจดทะเบียนสมรสช่วยติดต่อวางแผนจัดแปลนในวันแต่งงานว่าอันดับ1อันดับ2อันดับ3ทำอะไรยังไงที่ไหน แต่สุดท้ายส้มโอมาผิดคำพูดแล้วก็ไม่รักษาสัญญา จริงๆลุงคนนี้ไม่ได้เรียกร้องอะไรจากส้มโอเลย แต่ด้วยความที่ส้มโอสัญญา ว่าจะดูแลเขาในวันที่เขาป่วย ในวันที่เขาไม่สบาย ในวันที่เขาทำงานไม่ได้ และก็สัญญาว่าจะช่วยค่าเช่าห้องครึ่งหนึ่ง ซึ่งลุงคนนั้นไม่เคยเรียกร้องก่อนที่จะแต่งงาน แต่ส้มโอเสนอทุกอย่างเพื่อให้ได้วีซ่าและก็ให้อยู่ที่นี่ และนี่ก็เรื่องราวของส้มโอที่แหม่มอยากจะแชร์ให้น้องๆ ที่คิดจะมาหาสามีฝรั่งแล้วก็สัญญาต่างๆมากมายเพื่อให้ได้วีซ่าเพื่อให้ได้อยู่ที่นี่ฟังนะคะ ว่า อย่าสัญญาแล้วไม่ทำตาม ไม่มีบทลงโทษอะไรจากสามีของเราหรือว่าเพื่อนของเรา แต่โทษกฎแห่งกรรมมันมีจริงนะคะ แหม่มได้ข่าวว่าส้มโอหลังจากนั้นก็โดนผู้ชายคนใหม่ทิ้ง และก็ยังทำงานอยู่ที่เดิมขยับเขยื้อนไปไหนไม่ได้ เพราะส้มโอไม่ยอมเรียนภาษา คิดแต่จะหาเงินอย่างเดียว แหม่มอยากจะเอาเรื่องนี้มาแชร์ให้น้องๆได้ยินแล้วก็ได้ฟังก่อนที่คิดจะหาแฟนฝรั่งหรือก่อนที่จะไปบอกใครๆว่าหาให้หน่อยหาแฟนให้หน่อยยังไงก็ได้พี่กงพี่การนั่งรถเข็นนอนติดเตียงก็ไม่เป็นไรฉันดูได้ขอให้ฉันได้มาถ้าเช่าบ้านเช่าห้องอยู่ก็ไม่เป็นไรฉันช่วยได้ฉันไปทำงานขอให้ฉันได้มาเพราะว่าค่าเงินของที่นี่มันเยอะเรารักษาคำสัญญานั้นไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าความเป็นจริง มันไม่เหมือนกับที่เราคิดนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆและขอให้น้องๆที่กำลังหาสามีฝรั่งหาแฟนฝรั่งประสบความสำเร็จแล้วก็ขอให้ได้ดีดีมากๆเลยนะคะทุกคน ขอให้โชคดีมีความสุขมากๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ Tschüss auf Wiedersehen สวัสดีค่ะ